ที่เราเรียกว่าซินไบโอติกเพราะเรามีทั้งโปรและพรีไบโอติกอยู่ในนั้นค่ะ ซึ่งตัวพรีไบโอติกอะค่ะ เราเลือกมาโดยที่จะมีรสไรซ์เบอร์รี่แล้วก็รสมัลเบอร์รี่แล้วก็รสลำไยค่ะ ซึ่งตัวโปรไบโอติกของเรานะคะจะช่วยเรื่องต้านหวัดเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ค่ะ เรามีการทดสอบในหนูทดลองแล้วก็มีขายเชิงพาณิชย์แล้ว ตอนนี้เราออกขายเชิงพาณิชย์เป็นตัวซินเบอรี่ค่ะ
ในปีพุทธศักราช 2567 มหาวิทยาลัยแม่โจ้จะครบรอบวาระ 90 ปี แห่งความภาคภูมิใจของงานเกษตรแม่โจ้ 90 ปี ซึ่งเป็นผลงานวิจัยไฮไลท์ 9 เรื่อง ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ปีที่แล้ว
ที่สนับสนุนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยดีมาโดยตลอด
เรามีนักศึกษา มาก ที่สุดในประวัติการนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทำหน้าที่เผยแพร่ข่าวสารที่มีประโยชน์
6,429 คนครับ
ต่อการพัฒนาของสังคมไทยร่วมกันต่อไป
ปีนี้สมัครมาเรียบร้อยละ เพิ่งดูแม่โจ้เรามีโอกาส เหตุผลสำคัญก็คือ การเกษตรเนี่ย มันเพิ่มความเข้มข้น เพิ่มโอกาสให้คนมากขึ้น แล้วแม่โจ้ตอนนี้เป็นมหาลัยกลุ่ม 2 นะครับ กลุ่มของ Technology Development and Engagement เน้นคนที่มาเรียนของเราเนี่ยออกไปเป็นผู้ประกอบการ
เอาเลยค่ะ โอ้ โอ้ ไม่แรงขออีกที ขออีกทีนึงค่ะ ยังไม่แรงค่ะ โอเค อ๋อ ชนะแล้ว ขอบคุณนะในการมาก
เพราะว่าสำรวจพบครั้งแรกที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติครับก็เลยชื่อว่าแอนนาซีบูเรียแม่โจ้แพร่ชื่อเล่นเขาคือตั๊กแตนแม่โจ้แพร่เลยครับเราตั้งเองทั้งเพราะฉะนั้นตั๊กแตนชนิดนี้ครับหนึ่งสกุลหนึ่งชนิดครับ ส่วน ความยากในการเจอของเขานะครับเขาเป็นตั๊กแตนที่ไม่สามารถบินได้ตั้งแต่แม่โจ้แพร่นะฮะนั่นหมายว่าเราสามารถปกป้องป่าจาก อะไรแม่โจ้แพร่ของเราเองได้ครับ
ครับสำหรับ ลำไยก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของ จังหวัดภาคเหนือนะโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนว่า โดยทั่วไปแล้วเกษตรกรเนี่ยจะปล่อยให้ต้นลำไยเนี่ยต้นสูงมาก ซึ่งจะไม่สะดวกต่อการเก็บเกี่ยว การดูแลรักษาและที่สำคัญก็คือทำให้ต้นทุนการผลิตสูงนะครับ เราก็พยายามศึกษาวิจัยที่ลดความสูงของต้นลำไยนะครับ ก็พบว่าเราสามารถจะ ลดความสูงของลำไยโดยใช้เทคนิคการตัดแต่งกิ่งซึ่งก็จะมีข้อดีก็คือทำให้ผลผลิตลำไยมีคุณภาพ
เรื่องด้านการปรุงข้าวคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะก็ทางทีมเรานะคะมีความเข้มแข็งค่ะแล้วก็ ความรู้ที่อยากจะปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้กับประเทศไทยไว้ค่ะฝากไว้ให้เป็นคนไทยเพื่อคนไทยเพื่อชาติไทยเพื่อชาวนาไทยค่ะ
ของแม่โจ้สอง
ค่ะถุงสีเขียวๆค่ะ
ค่ะ
ถุงสี
เขียวนี้เลย
ใช่ค่ะตัวนี้ก็คือ จะเป็นพันธุ์แรกเลยค่ะที่เราภาคภูมิใจที่สูงก็ค่อนข้างที่จะทนแล้งค่ะ
ค่ะเป็นรางวัลแรกของข้าวแม่โจ้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เป็นข้าวอยู่